และแล้วโลกใบนี้ก็สงบสุขอีกครั้งผู้คนไม่รู้เลยว่าได้มีบางคนสละชีวิตเพื่อช่วยโลกใบนี้เอาไว้ครั้งจะคอยปกป้องโลกใบนี้ต่อไปเพราะเขาคือความหวังสุดท้ายแล้วกันตรงนี้นะครับเพื่อนๆอ,อ,อยากให้ผมสรุปเนื้อเรื่องเกมอะไรบ้างล่ะก็แนะนำกันเข้ามาได้นะครับและถ้าไม่อยากพลาดคลิปสรุปเนื้อเรื่องเกมดีๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามช่องวานิอีกเกมเมอร์กันนะครับ หากเพื่อนๆท่านใดอยากสนับสนุนผมสมัครสมาชิกช่องได้นะครับเพื่อเป็นกําลังใจให้ผมในการทําคลิปต่อๆไปขอบคุณและสวัสดีครับ for peace supreme kai gibino thank you for everything go on i promise i promise to do everything in my power to protect this world hope's last defender remains ever vigilant